ตอนนี้เราอยู่ที่บึงสีฐานภายในมหาวิทยาลัย ขอนแก่นนะครับ ก็ วันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2563 ครับก็มา ดู ผู้คนออกกำลังกายกันนะครับค่อนข้างจะเยอะเยอะมาก บริเวณด้านใน เลนก็จะเป็น เลนของ จักรยานยนต์ รถจักรยาน ก็จะมี เลนด้านนอกจะเป็น ที่คนวิ่งนะฮะ บริเวณนี้ ก็ จะมีที่พักผ่อนหย่อนใจนั่งพัก วันนี้ ด้านหน้าเราเป็นหอ ประชุมเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกนะครับ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับฝั่งขวามือตอนนี้วันนี้เป็นวันมีตลาดนัดวันเสาร์นะครับ ตลาดนัด จาก Saturday Market ก็มีผู้คนมาออกให้ความสำคัญออกกำลังกายกัน ค่อนข้างจะเยอะครับ เส้นด้านในเป็นเส้นสีเขียวนะ เส้นสีเขียวมีจักรยาน นะครับมีเลนซ้ายกับเลนขวา ถ้าวิ่งช้าก็เลนใน ถ้าวิ่งไวก็เลนขวานะครับ ก็เป็นบึงสีฐาน หนึ่งรอบก็ 1,700 เมตรหรือ1กิโล700 1.7 กิโลเมตรครับ ก็อากาศสดรื่นร่มรื่นดีวันนี้นะครับ ฝั่งนู้นนะครับที่มองเห็นเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพ ขอนแก่นนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ครับ ก็อากาศ มีเด็กเล่นเรียกอะไรนะ โรลเลอร์สเก็ต โรลสเก็ต โอ้น่ารักจังเลย ครับ ออกกำลังกาย ครับตอนนี้ผมก็ มาครั้งแรกนะครับก็มา เดินชมบรรยากาศแล้วก็ ความรู้สึกที่ดีๆนะครับ ที่มีจากที่นี่นะครับเข้าสู่ร่างกาย ให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นนี่ไงกับ หอประชุมกาญจนาภิเษก เป็นที่ไว้ประชุมระดับประเทศนะครับ กิจกรรมหลากหลาย ครับ ระดับนานาชาติได้ด้วยนะครับจุประมาณ 2,000 คนนะครับผมก็เคยมาร่วมกิจกรรมครั้งหนึ่ง ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับ คนออกกำลังกายนั่งเล่น รีแลกซ์นะครับพาลูกพาครอบครัวมานั่งพักผ่อน อัธยาศัย นะครับ ก็ วันนี้ดีครับ อยู่ที่บึงสีฐานนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็ คน ออกกำลังกันมาก ก็ จากการวิเคราะห์ ก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นนักศึกษา มหาลัยขอนแก่น ครูบาอาจารย์ ผู้ลูกหลานคณาจารย์นะครับ โรงเรียนสาธิตนะครับโรงเรียนสาธิต อยู่ด้านหน้าขวามือครับ ก็ นู่นครับลูกหลานก็ครอบครัวก็พากันมา นั่งเล่นออกกำลังกายนะครับ มีสระน้ำมีที่ มีปลงมีปลานะครับ ออกกำลังกายกัน รีแลกซ์นะครับ ให้ร่างกายสดชื่นนะครับ ผู้คนก็ ถ้าได้ออกกำลังกายได้เหงื่อออกก็รู้สึกสดชื่นดีนะครับ อยู่บริเวณด้านทิศ ไหนล่ะ อันออกอันทางนี้ดวงอาทิตย์นะครับที่ส่องอยู่ คือด้านทิศตะวันตก เวลาตอนนี้ประมาณ 10เกือบ16เกือบ18 นาฬิกาเกือบ6 โมงเย็น ก็ จะเห็นรถนะครับ คนออกกำลังกายพร้อมกับมา จับจ่ายใช้สอยนะครับ ครับตอนนี้ก็ยุค รัฐบาลปล่อยเฟสที่ 4 ที่ 5 นะฮะเราจะ ออกกำลังกายด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ไม่อยู่ใกล้ชิดกับคนที่ ไม่ค่อยรู้จักกันนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโควิด ครับ เดินก็ออกไปเส้นนอก จักรยานก็จะไปเส้นใน นะครับ นี่เราก็ได้บรรยากาศดีนะครับ ผมก็ ทางขึ้นครับ หอประชุมกาญจนาภิเษก แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ คนก็ออกกำลังกายกัน มีจักรยานนะครับ มีเด็กมีครอบครัว นะครับ โอเคครับ รู้สึกดีครับวันนี้รู้สึกดี ดีมากๆดีมากๆครับ ครั้งแรกที่ได้มา คนออกกำลังกายกันเหมือนที่อยู่กับ โคราชเราก็อะไรนะ บุงตาหลัว ของโคราชนะครับเปรียบเทียบ ส่วนผมเป็น เพิ่งมาเห็นเป็นครั้งแรก ก็ดูผู้คนก็ออกกำลังกายสนใจกันมาก ก็ทำให้ พลเมืองเป็นคนที่รักสุขภาพ รักร่างกาย นะครับ ก็จะเดินดูสักรอบ ตรงนี้เป็นลานที่ทำกิจกรรมของเด็กๆนะครับ จะเล่นโลดสเก็ต นั่งเล่นตาคุณยาย นี่ต้นน่าจะเป็นต้น พงแสดหรือเปล่า พงแสดต้นนะครับ นี่ต้น ยางอินเดีย นะครับน่าจะใช่นะครับ เราไปเรื่อยตามถนนไป โอเคครับรู้สึกดีครับรู้สึกดีมาครั้งแรก เห็นผู้คนมาออกกำลังกายกันเยอะ มีรถจอด ครับ ถ้าผมจะวิ่งเนี่ย กลัวจะ กล้องกระเทือนนะ เนี่ยฮะ ผู้คนพาครอบครัวมาเล่นแบดเล่น กีฬา พาครอบครัวมาออกกำลังกายเต็มเลยนะครับ ก็ รู้สึกดีนะครับรู้สึกดี ครับ ก็ให้รักกันออกกำลังกายทุกคนอันโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ หอประชุมเฉลิมพระเกียรตินะครับ สวัสดีครับ